สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นัดมากับเฮียฮกหรือว่าพี่อิฐที่จะมาเล่าเรื่องราววิทย์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อิฐสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังข่าวแรกมาเริ่มกันที่ข่าวอวกาศ ซึ่งวันนี้ข่าวอวกาศเยอะมากต้องขอบอกไว้ก่อนเนาะกับข่าวที่ออกมาบอกว่าดวงจันทร์เนี่ยก็มีชั้นบรรยากาศเหมือนกัน อันนี้เป็นงานวิจัยจากวารสาร Science Advances ที่ตีพิมพ์เมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
อืม
อ่ะซึ่งเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยบรรยากาศของดวงจันทร์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่อุกกาบาตอ่ะมันพุ่งชนพื้นผิวอย่างต่อต่อเนื่องทำให้กลุ่มแก๊สที่มันอยู่ในหินของพื้นผิวมันระเหิดขึ้นไปแล้วก็คละคลุ้งเป็นบรรยากาศขึ้นมา
อืมนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สรุปเลยนะสรุปเลยนะ
อืม ง่ายๆ
ง่ายๆ คือจริงๆอ่ะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าดวงจันทร์มันมีชั้นบรรยากาศ เขารู้แล้ว แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากลมสุริยะ เกิดจากเมทิออร์ ก็คืออุกกาบาตชนครับ ทีนี้มันเกิดจากว่าเนี่ยนักวิจัยกลุ่มเนี้ยนะครับ เขาก็ไปเอาไอ้ตัวหินดวงจันทร์ซอย พวกทั้งดินหินดวงจันทร์เนี่ยที่เก็บมาตั้งแต่ภารกิจอะไร
อพอลโลสิบเจ็ดก็หลายสิบปีที่แล้วอะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ห้าสิบปีได้อะ
อืม เอามานะครับ ก็เอามาวิเคราะห์ วิเคราะห์ วิเคราะห์ เศษซากที่เหลืออยู่ระดับอะตอมของพวกในดินพวกอะไรเนี่ย ว่ามันที่มันกลายเป็นแบบเนี้ยที่มันมีโครงสร้างมี residue มีสิ่งที่มันเหลือเหลืออยู่เงี้ยนะครับ น่าจะเกิดจากว่าการที่มันผ่านร้อนผ่านหนาวจากการที่มันถูกอุกกาบาตเนี่ยชนพื้นผิวมาอย่างต่อเนื่อง ตุ้มต่ำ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 เนาะ ในช่วงแบบหลายล้านปีมาก่อน ชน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  และการชนครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิพื้นผิวเนี่ยสูงถึง สองพัน ถึง หกพัน องศาเซลเซียส ก็คือมันร้อนมาก ร้อนจัดจนทำให้หินน่ะยังระเหิดขึ้นไปได้
ก็คือของแข็งเป็นเป็นแก๊สเลย
อืม
อืม
มันก็ปลดปล่อยละอย่างพวกอะไรล่ะ โพแทสเซียม ใช่ป่ะ รูบิเดียม ที่มันอยู่ใน ในดินเนี่ย ในหินเนี่ย ก็ระเหิดขึ้นไปฟู
อืม
นะครับ แล้วก็เหมือนมันเป็นการยืนยันนะครับ เขาทดสอบอีก สิบ ตัวอย่างนะ สิบ ตัวอย่างดิน ก็พบว่าเนี่ยมันมีหลักฐานนะครับ ที่สอดคล้องกันว่าไอ้ดินพวกนี้นะ มันถูกชนอะอย่างต่อเนื่อง ได้รับอุกกาบาตชนมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของชั้นบรรยากาศของดวงจันทร์เนี่ยนะ มันเกิดจากกระบวนการที่อุกกาบาตเนี่ยชนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยก่อให้เกิดชั้นบรรยากาศ โดยที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเกิดจาก
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดจากผลกระทบของลมสุริยะเนาะโดยปัจจุบันจริงๆแล้วเนี่ยชั้นบรรยากาศของดวงจันทร์นะมันไม่ได้มีแค่โพแทสเซียมหรือว่ารูบิเดียมอย่างที่พี่อิฐเล่ามาเมื่อกี้เนาะมันก็จะมีทั้งแก๊สออกซิเจนฮีเลียมสี่อาร์กอนสี่สิบมีเทนคาร์บอนไดออกไซด์นีออนโซเดียมแล้วก็สารประกอบอื่นๆร่วมด้วยก็คือมีหลายธาตุนั่นเอง
อืม แต่การที่มันมีอยู่ของ
โพแทสเซียมรูบิเดียมโซเดียมเนี่ยมันไม่ได้พบบนดาวเคราะห์หินดวงอื่นๆอย่างเช่นโลกก็ไม่มีดาวศุกร์ก็ไม่มีดาวอังคารก็ไม่มีแต่ว่ามันวิเคราะห์แล้วมันมีที่ดวงจันทร์ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีความพิเศษกว่าดาวเคราะห์หินทั่วไป ต่อมาก็ยังอยู่ที่เรื่องราวของอ่าทรัพยากรนอกโลกกันต่อเนาะกับข่าวที่มีหลักฐานออกมาบอกว่าพบแหล่งน้ำใต้ผิวดาวอังคารเป็นจำนวนมาก ต้องบอกก่อนว่าการเจอน้ำบนดาวอังคารเนี่ยจริงๆแล้วมันเจอมาหลายร่องรอยและอย่างเช่นการเจอในรูปแบบของไอในชั้นบรรยากาศของไอน้ำเนาะแล้วก็รูปแบบของน้ำแข็งที่ขั้วดาวอังคาร
ที่เราเล่าไปแล้ว
เออแต่ข่าวเนี้ย
แต่บางๆอ่ะ
บางๆบางๆใช่แต่ข่าวเนี้ยมันจะเป็นการเจอใต้เปลือกดาวอังคารอารมณ์เหมือนแหล่งน้ำใต้ดินแต่ว่าเป็นใต้ดินที่อยู่บนดาวอังคารนึกออกปะ
น้ำแข็งบางๆ อืม
เออ
เขาวิเคราะห์ยังไง
ข่าวเนี้ยเขานำข้อมูลที่ที่ยานยาน InSight อ่ะยาน InSight ก็คือยานไร้คนขับที่ส่งไปลงบนดาวอังคารเมื่อปีสองพันสิบแปดจริงๆยาน InSight เนี่ยเอาไว้วัดข้อมูลแผ่นดินไหวบนดาวอังคารซึ่งทำภารกิจอยู่ประมาณสี่ปีตอนนี้ภารกิจจบลงแล้วนะแต่ได้ข้อมูลมาเขาเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าความแตกต่างของความหนาแน่นพื้นผิวอ่ะมันเป็นยังไงบ้างแล้วเขาก็พบว่ามันมีบริเวณหนึ่งอ่ะมันเป็นแอ่งอยู่คือความหนาแน่นมันไม่เท่ากับพื้นผิวชาวบ้านอื่นเขาแล้วก็เลยคาดว่าแอ่งนั้นน่าจะเป็นแหล่งน้ำ
อืม เออ อืม ก็บอกว่ามันน่าจะมีชั้นหินกักเก็บที่อยู่ข้างใต้อะ
อ่า ถูกต้อง
แล้ว แล้วตรงนั้นมันน่าจะมีน้ำอยู่เนาะ เพราะว่าเวลามันปล่อยคลื่นไป ของแข็งกับของเหลวมันก็นำพาความคลื่นได้แตกต่างกัน
คือ
การสะท้อนกลับก็แตกต่างกัน
คลื่นน่ะมันมีมันมีส่งไปหลายตัวมันจะมีบางตัวที่ผ่านของแข็งได้บางตัวที่ผ่านของเหลวได้บางตัวที่ผ่านได้หมดเขาก็จะวัดวัดเอ่อความหนาแน่นได้จากตรงนี้ว่าตรงไหนมันควรจะเป็นอ่อนนุ่มแข็งหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยวัดได้
แต่
มันลึก <laughs> เขาบอกว่าไอ้แหล่งกักเก็บน้ำที่คาดว่าน่าจะอยู่ใต้พื้นผิวเนี่ยมันอยู่ในบริเวณรอยแตกที่ลึกประมาณ
เท่าไหร่
สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร
อืม ซึ่งนะใครที่คิดว่า เอ้ย งี้เราก็จะไปอยู่บนดาวอังคารได้แล้วเดี๋ยวแค่ส่งชุดขุดเจาะเข้าไป สิบกิโลเมตรเอง
อืม
ขุดเข้ามา แล้วก็ได้น้ำบาดาลมาใช้นะ คนจะได้อยู่บนดาวอังคารได้ ต้องบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าขณะบนโลกเองเนี่ยที่เครื่องมือพร้อมสับเนี่ยนะครับ หลุมนะที่มนุษย์ขุดเนี่ยลึกที่สุดเนี่ยก็ลึกประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ของรัสเซียเนาะที่โคลาเพนินซูล่านะครับ โดยตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะขุดให้ลึกถึง สิบห้า กิโลเมตรเนาะ แต่ขุดกันไปขุดกันมาก็หลายเจ้าแหละ ทั้งรัสเซียทั้งเยอรมันที่เคยพยายามขุดเนี่ยก็หมดหวังนะครับ เพราะว่าการขุดลงไปลึกระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะเจอความร้อนสูงมากนะ ระดับแบบ สองร้อยถึงสามร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ก็เลยทำให้ปฏิบัติการเนี่ยมันไม่สำเร็จนะ ก็เนี่ยขนาดบนพื้นโลกที่เครื่องมือพร้อมนั้นขุดได้เท่านี้นะ ลองคิดดูว่าต้องขนเครื่องมือไปขุดบนดาวอังคารอาจจะไม่ง่ายไม่ง่าย
อัปเดตกับเรื่องราวของ Boeing เนาะ เอ่อ ของบริษัท Boeing ที่ยาน Starliner เขาอะกลับโลกไม่ได้ แล้วต้องทิ้งนักบิน สองนักบินอวกาศไว้ที่สถานีอวกาศนานาชาติ ตอนแรกที่จะบอกว่าไป แปด วัน
เออ
กลายเป็น ยี่สิบสอง วัน
อ่า
ตอนเนี้ยไปไกลกว่านั้นแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง จริงๆเราอะเล่าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ของคุณบุชวิลมอร์แล้วก็ซูนีสวิลเลียมนะครับ
ใช่เขาขึ้นไปกับยานอวกาศ Starliner เพื่อทดสอบภารกิจการส่งนักบินอวกาศขึ้นสู่สถานีอวกาศ
อืม
ก็อาศัยยานของบริษัท Boeing นี่แหละ ซึ่งมันเป็นโครงการที่ NASA เนี่ยให้บริษัทเอกชนเป็นคนพัฒนายานอวกาศที่จะส่งขึ้นไป และทีนี้ Boeing เขาอารมณ์เหมือนชนะการประมูลในโครงการนี้ เขาก็เลยได้ผลิตยานเพื่อที่จะส่งนักบินอวกาศขึ้นไป
อ่า อืม
แต่แล้วกลับไม่ได้ ยานเกิดปัญหาของระบบขับเคลื่อน
อืม
แล้วก็มีการรั่วไหลของเชื้อเพลิง
ก็ยานก็ยังอยู่ข้างนอกอ่ะ
ก็คือมันติดอยู่ไง
เออ กลับไม่ได้
กลับไม่ได้
ใช่ นักบินอวกาศสองคนนี้ก็เลยจำเป็นจำใจนะ ไม่จำเป็นจำใจ
จำใจ
จำใจที่จะต้องอยู่ที่ ไอ เอส เอส ต่อไปนะครับ ที่เราเล่าไปแล้วสุดว่า ยี่สิบสอง วัน ใช่ไหม
ยาวกว่านั้น
แล้วก็ SpaceX จะมารับกลับ ใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่ถึงรอบนะเหมือน
เออ
เหมือนรอรถ รถเมล์เลย เรายังไม่
รอกัน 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 ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงรอบนะฮะ โดยรอบถัดมาที่ SpaceX เนี่ย มีกำหนดปล่อยตัวเนี่ย ก็คือเดือนกันยา สองพันยี่สิบสี่
เดือนหน้านี่เอง
เออไปไปอย่างเดียว
แต่กำ <laughs> แต่กำหนดกลับอ่ะ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า
เออ ก็เลยคิดว่านักบินอวกาศสองคนเนี้ยก็จะขอติดเครื่องกลับมาด้วย
ใช่
พูดเป็นรถเมล์เลยนะ
ไม่แต่ปกติ จริงๆอ่ะ Boeing กับ SpaceX อ่ะ เขาเหมือนอารมณ์เป็นเหมือนคู่แข่งกันด้วยนะกับทางธุรกิจที่เกี่ยวกับการผลิตยานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ต้องกลับด้วยยานคู่แข่งนี่ก็แบบ อืม นิดนึงแต่ยังไงก็ต้องกลับนึกออกปะ
เออ ใช่ เขาอยู่กันนานแล้ว แต่ก็ตอนแรกเข้าใจว่าเขาอยู่คนเดียวสองคนไม่ใช่
อ๋อไม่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขามี ยังมีคนที่อยู่ปฏิบัติงานบน ไอ เอส เอส อีกหลายคนนะครับ ก็ไปอยู่ด้วยกันมีเพื่อน
ไปช่วยเขาดูแลสถานีอวกาศไปทดสอบห้องปฏิบัติการ
อืม
แล้วก็ไปช่วยเขาดำเนินการทดลองวิทยาศาสตร์ด้วยในระหว่างเวลาที่รอกลับโลกเนาะ
อืม ก็คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อยู่บ้านท่าน อย่านิ่งดูดายนะ
อย่านิ่งดูดาย
เข้าไปถึงก็ไหนๆก็ต้องติดอยู่ในบ้านเขาแล้วก็นะครับ ช่วยดูแลรักษาห้องปฏิบัติการอะไรเงี้ยที่น้องนัทบอกไปเมื่อสักครู่นี้
อืมอืม แต่ใดๆก็ตามการขึ้นไปก็ต้องใช้ทรัพยากรเนาะ ใน NASA ก็เลยดำเนินการส่งเสบียงอาหารแล้วก็ของใช้ไปให้ด้วย
ข่าวถัดมานะครับเป็นเรื่องราวของ Polar Vortex หรือ
กระแสลมวนขั้วโลกก็คือมันเป็นลมที่หมุนวนบริเวณขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เป็นปกติ
อืม คือมันเป็นอากาศ
ใช่
อากาศเย็นที่หมุนวนอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้
ถูกต้อง
โดยมีกระแสลมที่คอยกั้นมันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า jet stream
ลมกรด
อ่า หรือลมกรดนะครับ
มันก็วนของมันเป็นปกติ แล้วทีเนี้ย
เนี่ยความเร็วประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถูกต้องค่ะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมี รายงานล่าสุดเนาะเขาบอกว่ากลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาไอ้ Polar Vortex อะปกติที่มันจะหมุนวนด้วยความเร็วประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ปะมันลดความเร็วลงเหลือประมาณสองร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
อืมซึ่งการที่มันลดลงเนี่ยมันเขาเรียกว่าทำให้มันหย่อนน่ะ
จากที่มันสมมุติเนาะนึกภาพตามสมมุติที่มันวิ่งเป็นเส้นตรงเนี่ยมันวิ่งเป็นแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันทำให้แบบเกิดความ
บางโซนเนี่ยก็จะมีความร้อนขึ้นไป
ถูก
ส่วนบางโซนเนี่ยก็จะมีความเย็นลงมา ก็คืออากาศมันจะแปรปรวนนั่นแหละ
อืม ถูกต้องแล้วเขาก็บอกว่าการที่มันเกิดการเคลื่อนที่ผิดปกติแบบนี้มันเกิดขึ้นมาจากการที่โลกอ่ะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือว่าการเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นี่แหละ
ยังไงก็ตามนะตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะตามแบบจำลองที่เขาได้ลองทำเนี่ยเขาคิดว่ามันอาจจะกลับมาปกติ หรือมันอาจจะ เร็วกว่าเดิมกลับมาแบบจากสามร้อยมันอาจจะเร็วมากกว่าสามร้อยก็ได้
อาจจะเร็วมากกว่าสามร้อย
เออเพราะว่าเขาเมื่อก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปแล้ว
จริงๆเหตุการณ์เนี้ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อตอนปี สองพันสอง ก็คือ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว แล้วมันก็เข้าสู่ภาวะปกติ แล้วทีเนี้ยมันก็เกิดความผิดปกติขึ้นมาอีกครั้ง คือกระแสลมวนผิดปกติในปีนี้ นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยสันนิษฐานกันต่อไปว่าในอนาคตอ่ะมันจะสามารถกลับมาสู่สภาพเดิมได้ไหม หรือว่ามันจะแย่กว่าเดิมก็ต้องรอดูกันต่อไป นักวิจัยจากประเทศสิงคโปร์นะคะได้พัฒนา RoboFabrics วัตถุที่สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างทำให้มันเป็นวัสดุอ่อนนุ่มแล้วก็ทำเป็นวัสดุที่มีความแข็งได้ในเวลาที่เราต้องการ
นักวิทยาศาสตร์นะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยังนะครับของสิงคโปร์ก็ได้แรงบันดาลใจแหละมาจากพวกอาร์มาดิโลนะแล้วก็พวกตัวนิ่มนะพวกแพงโกลินนะครับที่ว่าพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มี เกล็ด แข็งป้องกันตัวนะครับโดยแต่มันก็ไม่ได้แข็งแค่อย่างเดียวเพราะมันสามารถที่จะม้วนตัวเป็นลูกบอลกลมๆได้สามารถขยับตัวขยับตัวได้นะโดยโดยใช้การซ้อนกันคล้ายๆกับกระเบื้องมุงหลังคานะนักวิทยาศาสตร์พวกนี้เขาก็เลยทำวัสดุมาตัวหนึ่งชื่อว่า RoboFabrics นะฮะโดยมันก็ได้อย่างที่บอกไปว่ามันได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากตัวนิ่มนะแต่มันจะหรูหรากว่าตัวนิ่มนิดหนึ่งตรงที่ว่าเขาเนี่ยใช้เจ้าแผ่นกระเบื้องเนี่ยโพลิเมอร์เนี่ยที่เกิดจากการปริ้น ทรี ดี เนี่ยนะครับมาเรียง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 ต่อกันโดยแต่ละแผ่นเนี่ยมันก็จะถูกร้อยเรียงกันด้วยเส้นโลหะบางๆนะซึ่งไอ้เส้นโลหะตัวนี้นอกจากมันจะร้อยเรียงทำให้มันเกิดความเรียกอะไรนะเชื่อมติดกันแล้วก็นอกจากจะทำให้มันอ่อนไหวและสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วเนี่ยไอ้โลหะเนี่ยถ้าเกิดถูกดึงอ่ะชึบพอดึงให้ตึงปุ๊บไอ้กระเบื้องพวกนี้มันก็จะชิดติดกันกึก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 จนแข็งตัวนะกับแข็งตัวขึ้นมาเขาบอกว่าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก่อนดึงกับหลังดึงเนี่ยมันทำให้แข็งตัวขึ้นถึงสามร้อยห้าสิบเท่าในทันที
เยอะนะ ซึ่งมันก็มีประโยชน์เนาะไอไอวัตสิ่งประดิษฐ์ที่เขาประดิษฐ์มาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็สามารถนำมาทำเป็นเฝือกเพื่อช่วยพยุงข้อต่อให้กับผู้ที่สวมใส่ ที่แบบแขนหักอะไรอย่างเงี้ยสามารถยกของหรือว่า
อืม หลายอย่างเนาะเป็นเฝือกก็ได้หรือว่าจะทำเป็น
หลายอย่างใช่
support อย่างเช่นตอนที่จะอุบัติเหตุอ่ะสมมติสมมติลองคิดดูเป็นการเกิดอุบัติเหตุสมมติจะล้ม
อืม
อื้อหัว หลังแขนไหล่ที่กำลังจะล้มอ่ะถ้าเกิดสมมติเราติดอาจจะไม่ได้ดึงด้วยมือดึงด้วยระบบเซ็นเซอร์
อืมอืม
อ่ามีมอเตอร์ดึงตอนที่ gyroscope สัมผัสได้แล้วว่าคนกำลังจะล้มคอกำลังจะหักไอ้ชุดที่เราใส่อยู่มันก็ดึงกึกรัดให้เป็นแบบแข็งกึก
ก็พพยุพยุงคอ
พยุงคออ่าพยุงคอพยุงหลังหรือนะครับเราเอาไปทำพวกชุดเกราะนะชุดเกราะอ่ากันกระสุนกันดาบกันมีดกันอะไรเงี้ยนะของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะเป็นไปได้ตอนเคลื่อนไหวก็เคลื่อนไหวด้วยแบบอ๋อนู่นอ๋อนู่นนู่นแต่พอ เจอมีดเจอไม้เจอกระบองก็แข็งตัวเป็นส่วนๆแครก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 เพื่อป้องกันอุบัติเหตุป้องกันความได้รับบาดเจ็บเออก็น่าสนใจ
น่าสนใจ
ตอนนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมกำลังฟังรายการเนี่ยตอนนี้เลยนะครับเที่ยงยี่สิบสองนาทีนะของวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดนะครับเป็นวันที่ดวงอาทิตย์เนี่ยมาตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครนะเราคุณผู้ชมลองพอสลองออกไปเดินดูนะครับว่าวันนี้เราจะไม่มีเงา เนาะพระอาทิตย์ตรงหัวพอดีเป๊ะ
เงามันก็ตกลงมาตรงที่เราเป๊ะมันก็เลยไม่มีเงา
ใช่โดยนี้นับเป็นครั้งที่สองของปีนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยมันมันจะเริ่มน้องเล่าให้ฟังว่ามันจะเริ่มมันจะมีสองช่วงนะครับช่วงต้นปีแถวๆมีนาคมกับช่วงแถวๆกันยายนเนี่ยที่ดวงอาทิตย์เนี่ยจะตั้งฉากกับโลกนะโดยประเทศไทยของเราเนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มตั้งฉากมาแล้วไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือสุดก็คือจังหวัดเชียงรายเนี่ย เริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมแล้วแล้วมันจะค่อยๆไล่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 ลงมาจนถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยวันที่สิบหกสิงหาคมคือตอนนี้เลยนะฮะแล้วก็จะไล่ลงไปถึงใต้สุดที่ยะลาเนี่ยในวันที่เจ็ดกันยายนนะครับและก็จะตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรนะตั้งฉากกับโลกอ่ะคือเป็นวันที่เขาเรียกวันที่กลางวันยาวเท่ากลางคืนนะฮะในวันที่ยี่สิบสองกันยายนนอกจากนั้นแล้วเนาะหลังหลังจากวันเนี้ยวันอีควินอกเนี่ยนะเลยไปอีกก็จะมีวันที่แปดกันยายนนะเป็นวันที่ดาวเสาร์เข้าใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีวันที่สิบห้าตุลานะครับดวงจันทร์บังดาวเสาร์ครั้งที่สองนะครับโดยประเทศไทยตอนบนเราสามารถเห็นเหตุการณ์นี้ได้เนาะช่วงตีสองถึงตีสาม
อืม
สิบเจ็ดตุลาคม super full moon ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีรอดูกันนะครับแล้วก็สิ้นปีนะแปดธันวาคมดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปีออกไปดูกันได้เลยฮะตอนนี้ไป
และสุดท้ายนี้ไม่โฆษณาไม่ได้เนาะเรื่องนี้ต้องพูดกับมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเรียกเป็นงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์เงี้ย
อ่า
ชื่อชื่อเล่น
จัดขึ้นมาเป็นประจำทุกๆปีนะฮะของจริงมาแล้วนะฮะวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Impact เมืองทองธานีอาคาร เก้าถึงสิบสอง นะฮะ
ปีนี้มาในธีม
การถ่ายทอดเรื่องราววิทยาศาสตร์แก่ประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกสายอาชีพ Future Science Community for All นะ
ในปีนี้เนาะก็มีนิทรรศการหลากหลายเลยตั้งแต่นิทรรศการเทิดพระเกียรติ
นะครับปิโตรเคมีปั้นแต่งโลก
นิทรรศการ เอ ไอ Trick or Truth The Multiverse of เอไอ
นะ สอบเอ ไอในนิทรรศการต้องรอดนะฮะในดินแดนสุดขั้ว Extreme Life on Extreme Land นะครับซึ่งผมก็จะไปบรรยายอยู่ในงานนี้ด้วยในวันที่ สิบเก้า นะฮะ
แล้วก็มีนิทรรศการอาชีพวิทย์แสนสนุก STEAM Circus Exhibition ก็อันนี้น่าสนใจสำหรับน้องๆมัธยมเนาะที่แบบว่าอยากรู้ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมาประกอบอาชีพอะไรได้บ้างก็ไปเยี่ยมชมนิทรรศการนี้ได้เผื่อจะมีแรงบันดาลใจในการเรียนต่อมหาวิทยาลัยในอนาคต
Citizen of Sustainability พลเมืองมหัศจรรย์สร้างสรรค์ความยั่งยืน
อืม
ต่อไปอันนี้นิทรรศการน่าสนใจ
เชื่อ เชื่ออย่างวิทย์ วิทย์ วิทย์ วิช โอ้โห
อ่าก็คือนะครับเราจะหยิบประเด็นเรื่องราวของความเชื่อต่างๆเลยในประเทศไทยนะฮะมาตอบด้วยแบบวิทยาศาสตร์เนาะเข้าไปจะได้เห็นพวกว่านต่างๆนะจะได้เห็นพวกต้นไม้ที่แบบหัวเป็นพญานาคอะไรอย่างนี้เนาะและ
จอมปลวกมีไหม
และแน่นอนก็คือปลาพญานาคตัวแรกของประเทศไทย
อยู่ในอยู่อยู่ในบูธนี่เหรอ อยู่ในบูธนี่เหรอ
ใช่จะไปอยู่ในบูธนี้
อ่า
มากมายเลยจะบอกให้มีมากมายเกล็ดพญานาคก็มีเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าเชื่ออย่างวิทย์เป็นอย่างไรอันนี้ก็น่าสนใจผมก็บรรยายด้วยแล้วกันในวันที่สิบแปด
อืมอืมอืม อ่า
สิงหาคมนะไปดูกันได้นะครับเจอกันเจอผมได้ทั้งวันที่สิบแปดและวันที่สิบเก้าสิงหาคมเลย
ก็นอกจากนิทรรศการหลักเนาะก็ยังมีนิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานต่างประเทศส-สมาคมสภาสมาคมแล้วก็หน่วยงานเอกชนอื่นๆอีกมากมายที่มาร่วมจัดบูธในปีนี้ด้วย
ขนกันมา บอกเลยว่ายิ่งใหญ่เนาะเขาก็ขนขนกันมานะไม่ว่าจะเป็นพวกทีวีนะพวกว่าทหารเนาะเด็กๆแนวๆคนที่แบบชอบเกี่ยวกับอาอาวุธยุทโธปกรณ์ทหารต่างๆก็มีของโลกของเล่นก็มีนะครับมีมากมายนะเลโก้เลโก้นะบริษัทแกมมาโก้อะไรเงี้ยก็มาเอาของเล่นเรียกว่าอะไรสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบของเล่นเนี่ยมาเต็มไปหมดอะ
อืมอืมอืม เออ จริงๆก็ไม่ได้มีแค่กิจกรรมที่เดินเข้าไปชมอย่างเดียวนะยังมีแบบกิจกรรมห้องแลบห้องทดลองที่ถ้าใครสนใจก็ไปลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปร่วมกิจกรรมการทดลองได้
เออแล้วก็มีพวกการประกวดต่างๆเนาะการสัมมนาทางวิชาการโอ้เยอะ
เยอะเล่าไม่หมดเล่าวันนี้ก็เล่าไม่หมด
นะเล่าไม่หมดเล่าไงก็ไม่หมดไปดูกันเองนะครับวันที่สิบหกถึงยี่สิบห้าสิงหาคมนะที่ Impact เมืองทองธานีอาคารเก้าถึงสิบสองนะครับสำหรับอะไรล่ะ คุณครูหมู่คณะนะฮะติดต่อไปได้ที่เว็บไซต์ Thailand
เอ็น เอสทีแฟร์ดอท
เอ็น เอสที แฟร์ดอทคอม
คอม
นะฮะ แล้วถ้าเกิดมากันแบบครอบครัวนะ walk in ได้เลย ไม่มีปัญหานะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ใช่กำลังจะบอกว่าทั้งงานเนี้ยฟรี
อืม
ยกเว้นอาหารการกิน
อาหารอร่อยนะครับ มันก็ไม่ได้แพงด้วย อาหารไม่ได้แพง
ไม่แพงไม่แพงอืม
นะ ก็ไปพบกับนะครับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าปีนี้ไม่มีเหรอ เห็นมีอวแฟร์
ปีที่จัดจัดไปแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นบอกว่าจัดที่สวนศูนย์สิริกิติ์ไปแล้วนี่ อวแฟร์คนละอันนะฮะคนละอันกัน
นี่ต้องบอกว่า คนละงาน
อันนี้มหกรรมวิทยาศาสตร์จัดมาทุกปี
ก็สำหรับวันนี้นัดกับพี่อิฐต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วย แล้วก็ไปดูรายการอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ host ด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ